ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม BMW นะครับ New Series สาม นะครับ รหัสตัวถังคือ G สองศูนย์ นะครับ รถคันนี้ได้เข้ามารับบริการติดตั้งชุดเครื่องเสียงเต็มระบบเลยนะครับ โดยเริ่มจากตัวลำโพง Audison นะครับ เป็นลำโพงตรงรุ่นนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นรุ่น เค สี่ อี ด้านหลังเป็น เอ็กซ์ สี่ อี แล้วก็ลำโพง center เป็น เค สี่ เอ็ม นะครับ ติดตั้งตัวแอมตรงรุ่นเป็นของ Match นะครับ รุ่น Up เซเว่น ดี เอส พี เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ที่ใช้งานกับตัวระบบเครื่องเสียงของตัว บี เอ็ม ที่มาเป็น เอ็น บี ที Evo ไอ ดี เซเว่น นะครับ แล้วก็ตัวตู้ sub ของ Audison เป็นรุ่น เอ พี บี เอ็กซ์ สิบ เอ เอส นะครับ พร้อมกำลังขับ แปดร้อย วัตต์ในตัวนะครับ เดี๋ยวการติดตั้งเราไปรับชมกันนะครับ เรามาดูในส่วนของลำโพงชุดหน้ากันนะครับ ชุดหน้าเนี่ยเราเลือกใช้เป็นของ Audison นะครับ รุ่น เค สี่ อี เป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ ตรงรุ่นสำหรับ BMW คำว่าตรงรุ่นเนี่ยจะเป็นรูน็อตเขาเลยเห็นไหมฮะ จะไม่มีการแปลงนะครับ ไม่มีการเอา spacer มารองข้างหลัง ทุกอย่างจะต้องเป็นตรงของเขาหมด ปลั๊กเนี่ยจะเป็นปลั๊กเสียบเข้าไปทั้งหมดเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราใช้เทซ่าเทปของเยอรมนีนะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานของโรงงานประกอบรถยนต์ที่เป็นวัสดุแบบนี้ ติดตั้งเข้าไป ตัวปลั๊กจะอยู่ด้านในนี้ละ แล้วก็เป็นการกันเสียงด้วยนะครับ ส่วน tweeter เนี่ยติดตั้งเข้าที่ช่องเดิม จะเห็นว่าด้านในเนี่ยจะเป็น tweeter ของ Audison ละนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูการเปรียบเทียบระหว่างลำโพงสองตัว คือลำโพงติดรถ แม่เหล็กแค่นี้เอง เบาหยองเลยนะครับ tweeter มีแค่นี้ ไม่เต็มด้วยนะครับ ทำมาเป็นจานพลาสติก เนี่ยครับ แล้วส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะมี C คอม แล้วก็ใช้ท่อหดรัดมา ทีนี้เนี่ยเราจะมาเปรียบเทียบกันกับตัวลำโพง Audison ที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับ โครงสร้างลำโพงเสียงกลางหนักอึกเลยนะครับ แม่เหล็กข้างหลังเบอเริ่มเลยเห็นไหมฮะ ปลั๊กจะเป็นปลั๊กตรงของ บี เอ็ม หัวเสียบเข้าไปเลยนี่นะครับ โค้ดเนี่ยจะเป็นโค้ด BMW แบบนี้เลย คือถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาสำหรับ บี เอ็ม นะครับ จะต้องเป็นโค้ด BMW แบบนี้ จะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ แล้วส่วนตัว tweeter เนี่ย จะเป็น silk dome แบบนี้ silk dome คือผ้าไหมนะฮะ เราก็จะมี Passive Crossover หนึ่งตัว เราจะไม่ใช้ C-com แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในเซตของ ตัวลำโพง Audison ชุดหน้านะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยทั้งหมดของรถคันนี้เนี่ยโครงสร้างจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับของตัว Audison นะครับ มาจะเป็นในส่วนของลำโพงหลังนะครับ เป็น Audison เช่นเดียวกันนะครับ ข้างหลังเนี่ยเราจะใช้เป็นรุ่น เอ็กซ์ สี่ อี เป็นลำโพงแกนร่วมนะครับ ตรงรุ่น รูน็อตเหมือนเดิมนะครับ ตรงรุ่นจริงๆไม่มี spacer นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเป็น plug and play เสียบหมดนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะมีลำโพง tweeter ซึ่งลำโพงเก่าเนี่ย ไม่มีลำโพงเสียงแหลมนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยที่เราใส่เข้าไปจะเป็นลำโพงแกนร่วมคือ หรือว่า coaxial speaker นะครับ ตรงกลางจะทำให้มีคลื่นความถี่ที่เป็นลำโพงเสียงแหลมด้วยนะครับ เป็น silk dome เช่นเดียวกันนะครับ ลำโพง center ส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นรุ่น เค สี่ เอ็ม นะครับ Audison เช่นเดียวกันนะครับ วัสดุทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กเสียบเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากติดตั้งปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะเอาตะแกรงกลับเข้ามาปิดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้หลังจากติดตั้งตัวชุดลำโพงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบแผงกลับเข้าไป ตัวลำโพง center นะครับ แล้วก็ลำโพงหลังนะครับ ทุกอย่างคงความเป็นเดิมๆหมดนะครับ การติดตั้งแอมนะครับ ตัวชุดสาย ไอ เอ็ม หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยจะเป็นชุดสายตรงรุ่นสำหรับ เอ็น บี ที Evo ไอ ดี เซเว่น นะครับ จะเป็น connector เป็นปลั๊กเสียบแบบนี้เลย เสียบชวบก็จะเป็นสายวิ่งลงมาตามนี้ และสายพวกนี้เนี่ยก็จะวิ่งเข้าที่ตัวแอมตัวนี้นะครับ จะเป็นโค้ด Up เซเว่น ดี เอส พี ซึ่งเป็นโค้ดล่าสุดนะครับ เป็นตัวปรับปรุงจาก Up เซเว่น BMW นะครับ แอมตัวนี้เนี่ย Made in Germany แท้ๆนะฮะ แล้วก็ในการติดตั้งตัวแอมตัวนี้เนี่ย เราจะแยก Fuse Box ออกไปเลยนะครับ ซึ่ง Fuse Box เนี่ยเราจะใช้เป็นของ Audison Connection นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนหลังจากที่ประกอบเก็บงานเข้าไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อนะครับ นี่นะครับตัว Amplifier หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ และเดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบปิดแผงเข้าไปนะครับ การติดตั้งตัวตู้ซับนะครับ เอ พี บี เอ็กซ์ สิบ เอ เอส นะครับ แล้วก็แอมต่างๆที่ถูกติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบกลับเข้าไปทุกอย่างเนี่ยคงความเป็นเดิมๆตัวรถหมดนะครับ ตัวตู้ซับตัวนี้เนี่ยไม่มีการเจาะรถนะครับ ไม่มีการตัดสายนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายออกได้นะครับ แล้วก็สาดโค้งแรงๆเนี่ยไม่มีการคว่ำนะครับ ครับระบบทั้งหมดของเจ้าตัว G ยี่สิบ นะครับ New Series สาม ตัวใหม่นะครับ คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ two D I N Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ ขอบคุณครับ